กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ ตอนที่ 304 รวมพลที่ซิวาน่า ภาพมุมกว้างของพื้นที่ปรากฏขึ้นให้เห็นเบื้องล่าง เป็นซิวาน่า พื้นที่ซึ่งครั้งหนึ่งเขาจำเป็นจะต้องปล่อยมือไปจากมัน แต่คราวนี้ซิวาน่าที่เห็นตรงหน้านั้นแตกต่างไปจากที่อาร์คสามารถจำได้ อาคารที่เคยมีเพียงแค่ไม่กี่หลัง กลับกระจายตัวออกกินพื้นที่การเกษตรก่อนหน้า และขยายเมืองให้กว้างขึ้น เพราะการปกครองอย่างยาวนานของพันธมิตรเทอร์มิส อาณาเขตจึงมีความเสถียรภาพ และที่ศูนย์กลางก็มีปราสาทขนาดใหญ่ตั้งตระหง่าน ขนาดของปราสาทแทบจะใหญ่ขึ้นสองเท่านับตั้งแต่ที่อาร์คได้เป็นลอร์ด กำแพงเองก็หนาขึ้น อุปกรณ์ป้องกันตัวก็มีหลากหลายมากยิ่งขึ้น แทบไม่อาจจะนำไปเปรียบเทียบกับครั้งก่อนหน้านี้ได้เลย รูปลักษณ์ของปราสาทก็งดงามยิ่งกว่าครั้งก่อนอีกมากมาย ก็นะ ปราสาทเปลี่ยนเป็นระดับ ซี แล้ว เป็นเรื่องปกติที่จะแตกต่างออกไป ภายในอาณาเขตทั้ง สิบสอง แห่งในนาการัน มีเพียงแค่ ห้า ที่เท่านั้นซึ่งเลื่อนขั้นเป็นระดับ ซี นั่นก็คือ ห้า ขั้วอำนาจที่เข้าควบคุมนาการันเอาไว้นั่นเอง หรือก็คือพันธมิตรที่ก่อตัวขึ้นได้เข้ามาควบคุมอาณาเขตเอาไว้อย่างน้อย สิบ เดือน ก่อนจะทำการเลื่อนระดับไต่เต้าขึ้นมา นับว่าเป็นความภาคภูมิที่ต้องใช้เม็ดเงิน และเวลาจำนวนมหาศาลเพื่อพัฒนาพื้นที่ พื้นที่ที่นายพัฒนามันขึ้นมา ไม่ช้า ฉันจะฮุบพวกมันทั้งหมดเอาไว้เอง อาร์คที่ตอนนี้อยู่ในร่างของดาร์ควูฟพึมพำด้วยน้ำเสียงเสมือนดังหมาป่าคำราม ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่สามารถเข้าไปคว้ามันมาได้ในตอนนี้ แต่กองกำลังของเขาก็รวบรวมมาได้เร็วกว่ากำหนดการ ยังคงต้องใช้เวลาอีกหลายวันกว่าจะถึงกำหนดการบุกโจมตี เบรดก็ปีนขึ้นมาบนเนินเขาและมองภาพทิวทัศน์เช่นกัน กองกำลังอื่นยังมาไม่ถึงอีกเหรอ การติดต่อก่อนหน้าบอกว่าเพิ่งมาถึงชายแดนมา ไม่ช้าก็น่าจะมาถึง เบรด รบกวนนายรอที่นี่แล้วจัดแจงกองทัพตอนที่พวกนั้นมาถึงได้หรือเปล่านะ ช่วงนี้ฉันคิดจะไปหาซิดที่หอการค้าแห่งทวีปก่อน ครับผมก็ตัดฉากไปที่อาร์คไปหาซิดนะครับผม อ่า <laughs> มาแล้วสินะครับ เชิญทางนี้ ซิดเอ่ยขึ้นขณะที่เดินเข้ามารับหน้า อันที่จริงอาร์คไม่ชอบท่าทีเช่นนี้เอามากๆ แต่เขาต้องใช้ความช่วยเหลือของฮอบบิทตัวนี้ก่อน ดังนั้นสิ่งที่เขาทำได้ก็คือต้องอดทน เอาไว้จบเรื่องนี้แล้วก็ได้เห็นดีกันแน่ โอ้อาร์คยินดีต้อนรับ โวโคซูและลอเรนโซเล็งเข้ามาต้อนรับทันทีที่เขามาถึง พวกเราได้ข่าวก็เลยมารอเจ้า และข้าก็ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วเช่นกัน โบโคซูจับมือของอาร์คเอาไว้และพูดขึ้นด้วยความซาบซึ้ง ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยเป็นแค่ เอ็น พี ซี ในร้านค้าเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ไคโรส แต่แล้วในตอนนี้เขากลับได้เป็นถึงประธานหอการค้าแห่งทวีปที่นาการัน เขาได้รับการเลื่อนระดับบ่อยครั้งยิ่งกว่าซิสซะอีก แต่ว่ายังไงแล้วความโอหังของฮอบบิทนั้นได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน ไม่เหมือนกับโวโคซู ผู้เล่นมักจะมีท่าทีที่เปลี่ยนไปได้อย่างง่ายดาย แต่กับ เอ็น พี ซี นั้นพวกเขายากที่จะเปลี่ยนท่าทีหากว่ามีค่าความสัมพันธ์ด้วยสูงมากๆ ต้องขอย้ำอีกครั้งว่านี่คือเหตุผลที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจ เอ็น พี ซี มากซะยิ่งกว่าผู้เล่น เหมือนกับกริดเลยนะทุกคน แต่ว่าคราวนี้อาร์คมาพบกับโวโคซูที่ไม่ค่อยมีเวลาให้พูดคุยกันมากนัก ที่ผมขอไว้พร้อมไหมครับ อืม แน่นอน ข้าใช้ทรัพยากรของหอการค้าแห่งทวีปอย่างเต็มที่ และกำลังทำการคัดเลือกแต่ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงทั้งนั้น โวโคซูเชื้อเชิญอาร์คไปยังคลังเก็บของ ไอเทมทั้งหมดที่เขาร้องขอต่อต่างก็ได้กองสุมกันเป็นภูเขาอยู่ในคลังที่อยู่ตรงหน้า ลูกธนูเวทมนต์และหินลับคม หวนคัมภีร์ ตุ๊กตา กับอื่นๆอีกหลายอย่าง สิ่งของทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งของจำเป็นสำหรับการบุกโจมตีทั้งสิ้น ขอบคุณที่จัดการให้ครับ อาร์คพยักหน้ารับในขณะที่สำรวจมองรายการไอเทม โอ้โห นั่นนั่นจะพูดอะไร ไม่ใช่เป็นเพราะเจ้าหรือที่ช่วยให้ข้าและชีวิตของลูกชายข้ามีความสะดวกสบายถึงขนาดนี้ พูดตามตรงว่าข้าน่ะอยากจะมอบไอเทมเหล่านี้ให้กับเจ้าโดยที่ไม่คิดอะไรเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าข้าน่ะทำมันไม่ได้ เป็นเพราะต้องระมัดระวังต่อภายนอก จึงทำได้แค่เพียงจัดหาสิ่งของชั้นเยี่ยมให้ก็เพียงเท่านั้น นะเท่านี้ก็นับว่าเหลือแหล่แล้วครับ อาร์คตอบรับอีกทั้งยังหัวเราะให้ เหตุผลที่อาร์คซื้อพัสดุกองทัพเหล่านี้ผ่านทางโวโคซูก็เป็นเพราะในนิวเวิร์ถึงแม้จะมีไอเทมราคาใกล้เคียงกันอยู่ แต่ก็อาจจะแตกต่างกันในด้านของคุณภาพ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น potion ที่ถูกผลิตขึ้นโดยโรงงานเซรันที่ซีเอล ถึงแม้ว่าเขาจะขายในราคาเท่ากับที่อื่น แต่ potion ของเซรันสามารถเพิ่มพลังชีวิตได้มากกว่า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย หากว่านำไปเทียบกับ potion ทั่วๆไปที่มีขายอยู่ตามท้องตลาด เรื่องเดียวกันนี้ก็มีผลกับพวกลูกธนูเวทมนต์และหินลับคมเช่นกัน ดังนั้นแล้วเขาจึงต้องการใช้เครือข่ายข้อมูลขนาดใหญ่ของหอการค้าแห่งทวีป และให้ทางโวโคซูจัดหาสิ่งของคุณภาพชั้นเยี่ยมมาให้ นอกจากนี้ร้านค้าอาร์คยังมีค่าความสัมพันธ์ที่ดีกับหอการค้าแห่งทวีปเช่นกัน ในตอนที่เขาต้องการซื้อขายสินค้าผ่านทางร้าน เขาสามารถซื้อไอเทมได้ในราคาที่ถูกกว่าทั่วไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย แต่ถึงแบบนั้นก็เถอะ เขาถอนหายใจขณะที่มองไปยังรายการไอเทมที่เป็นภูเขาอยู่ตรงหน้า มูลค่าของพัสดุกองทัพเหล่านี้ เขา ที่เขาได้สั่งนั้นมันมีมูลค่าสูงถึง สองหมื่นสามพัน เหรียญทอง กว่า เจ็ดในสิบ ของเงินทุนที่เขาเตรียมเอาไว้ได้หายวับไป เพียงเพราะต้องซื้อหากองพัสดุกองทัพ ใจของเขารู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องจ่ายเงินจำนวนมากมหาศาลขนาดนี้ออกไป และ นี่ก็เพียงแค่ จุดเริ่มต้นเท่านั้น สงครามบุกโจมตีครั้งนี้ก็เพื่อความยุติธรรม หากการบุกโจมตีสำเร็จ อาร์คจะได้กลายเป็นหลอร์ดแห่งซิวาน่า หากว่าใครคนหนึ่งได้รับผลประโยชน์จากการศึกโดยรวม จะต้องมีเสียงก่นด่าสาปแช่ง หรือว่าโดนต่อว่าแน่ ดังนั้นแล้วหากว่าการบุกโจมตีสำเร็จ เขาจำเป็นจะต้องจ่ายเงินค่าเข้าร่วมให้กับเหล่าผู้เล่น เฮ้ย ก็นะ ปัญหานี้มันเป็นเรื่องหลังจากที่เราได้กลายเป็นหลอร์ดแล้ว ตัวเขาต้องสั่นหัวเพื่อกำจัดความคิดเหล่านี้ให้หมดไป มันเป็นเรื่องหลังจากได้รับชัยชนะ ตอนนี้มันยังไม่จำเป็นจะต้องคิด สิ่งที่เขาต้องทำคือต้องหาทางนำซิวาน่ากลับคืนมาถึงแม้จะต้องตาย อาร์คกัดฟันแน่นขณะที่จ่ายเงินค่าพัสดุกองทัพ นี่ครับ ข้าหวังว่าเจ้าจะได้รับชัยชนะนะ อาร์คได้รับคำอวยพรจากโบโคซูก่อนจะออกจากหอการค้าแห่งทวีป หลังจากที่นำสิ่งของบรรทุกใส่รถที่เช่ามาเรียบร้อย เขาจึงกลับมายังสถานที่ตั้งแคมป์ แต่แล้วพอใกล้ถึงใครคนหนึ่งก็วิ่งเข้ามาหา โอ้ ลูกพี่ อาร์คมาแล้ว เป็นจัสติสแมนและกลุ่มทันบนนั่นเอง ไม่เจอกันนานสินะ เรเดียนที่เพิ่งจะเข้ามาถึงในเวลาไล่เลี่ยกันก็ได้หัวเราะก่อนที่จะโบกมือทักทาย จัสติสแมนและกลุ่มทันบนต่างก็ยิ้มให้พร้อมๆกับโบกมือให้ชามาร่าและเรเดียน พวกเขาทักทายกันเรียบร้อยดีแล้ว เป็นเพราะแบบนั้นจึงไม่ต้องให้อาร์คแนะนำตัวให้อีก อาร์คหันมองรอบก่อนที่จะพบว่าลาลิเอเต้ก็อยู่ในกลุ่มทันบนเช่นเดียวกัน พี่คะ เรียบร้อยดีไหม พอหันมองไปทางลาลิเอเต้ โรโคก็ได้รีบวิ่งเข้ามาคว้าแขนของอาร์คเอาไว้ และนั่นก็ทำให้ลาลิเอเต้มองมาทางนี้จนพบเห็นผ้าพันคอที่เหมือนใส่คู่กัน เธอยิ้มด้วยความขมขื่นก่อนที่จะหันมองไปทางด้านอื่น อาร์คเกิดความรู้สึกสับสนขึ้นเพราะสีหน้าเมื่อครู่ของลาลิเอเต้ โรโคตอนนี้ยังกอดแขนของเขาเอาไว้แน่น พอเขาหันมองไปสีหน้าของโรโคก็คล้ายกับจะหลั่งน้ำตา นี่มัน เรื่องอะไรเนี่ย เอาเอาแล้วอาร์คเรียบร้อยแล้วอาร์ค อาร์ครู้สึกได้อย่างชัดเจน มันต้องมีเรื่องเกิดขึ้นระหว่างสองคนนี้ตอนที่เขาไม่อยู่ แต่แล้วมันคืออะไรกันล่ะ อาร์ครับรู้ได้ถึงความประหลาดที่เกิดขึ้นและรู้สึกหวาดหวั่นอยู่ภายในใจ ความจริงอาร์คพยายามทำให้ความรู้สึกชัดเจนก่อนที่จะมาถึงที่นี่แล้ว และตอนนี้หัวใจของเขาก็ค่อนข้างจะสงบลงมามาก อาร์คคิดว่าความรู้สึกที่มีต่อลาลิเอเต้มันเป็นเขาที่รู้สึกอยู่เพียงแค่ฝ่ายเดียว เลยไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องจัดการ แต่แล้วเป็นเพราะอะไรกัน เขาถึงคิดว่าต้องสนทนากับลาลิเอเต้อย่างจริงจัง ยามที่ได้เห็นเธออีกครั้ง หากว่าเขาอยากจะอยู่เคียงข้างเธอ แบบนั้นเขาจะต้องไม่ทำตัวขัดเขลา หากว่าเขาพูดความรู้สึกออกไปอย่างชัดเจน แบบนั้นเรื่องราวอาจจะคลี่คลาย หรือว่าเป็นอื่นที่ยิ่งกว่าเพื่อน อาร์คนั้นพยายามนำแขนโลโก้ออกไปอย่างระมัดระวัง และเขาก็ไม่ได้เข้าไปเพื่อพูดคุยกับลาลิเอเต้ด้วย สักวัน แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ อาร์คสูดลมหายใจเฮือกใหญ่เข้าไปก่อนที่จะมองไปยังด้านล่างของเนินเขา กองกำลังทั้ง สามพัน จากบริสเทเนียและซอเทนดานรวมตัวกันอยู่ด้านล่างเนินเขาแห่งนี้ และยังมีผู้เล่นที่อาร์ครวบรวมมาพร้อมๆกับกำลังจากแลนเซลอีก หนึ่งพันสามร้อย คน ทั้งหมดรวมแล้วมี สี่พันสามร้อย ถูกต้อง ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่มาจะที่จะมาพะวงเรื่องของความรู้สึกของตัวเอง เขาต้องตั้งสมาธิและทุ่มเทพลังทั้งหมดเพื่อการนำเอาซิวาน่ากลับคืน เบส เรื่องกำลังจัดแจงเอาไว้เรียบร้อยแล้วเหรอ อืมอ๋ออ๋ออ๋อใช่แล้ว ฉันแบ่งกองกำลังไปตามความเชี่ยวชาญ ตอนนี้ที่เหลือก็แค่ต้องลงทะเบียนกองกำลังเท่านั้น เบสตอบกลับมาขณะที่ยังคงประหลาดใจกับบรรยากาศที่น่าประหลาดตรงหน้า ดี ที่เหลือก็แค่ไปลงทะเบียนให้เร็วที่สุด ด้วยความที่ สี่พันสามร้อย คนตรงนี้ไม่ได้สังกัดอะไรที่คล้ายๆกันเลย พวกเขาจึงจำเป็นจะต้องจัดระบบระเบียบเป็นหน่วยเพื่อการลงทะเบียน อาร์คต้องแบ่งกองกำลังเป็น ยี่สิบ หน่วย ตอนนี้ที่เหลือก็แค่ส่งคำประกาศสงครามไปยังกิลเฮอร์มิส อาร์คมุ่งหน้าไปยังเทวสถานแห่งสงครามด้วยสีหน้าที่มัดมั่น ผมต้องไปด้วยสินะ ซิดเข้ามาใกล้และเอ่ยถามขึ้น นายพูดเรื่องอะไรกัน ร่วมทางกันมาขนาดนี้แล้วไม่คิดจะไปหรือยังไงนะ เออ ก็อย่างที่ผมเคยพูดนะครับ อาร์คนิมเองก็รู้ดี ผมน่ะเป็นคนที่ทำธุรกิจอยู่ที่นี่ หากว่าผมเข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้ และหากพันธมิตรเฮอร์มิสเป็นฝ่ายที่ชนะขึ้นมา ชีวิตของผมที่เหลือก็ได้เป็นเรื่องยากลำบากแล้วนะ นี่นายพูดเรื่องอะไรของนายกันนะ ไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนให้นายมาอยู่ตรงนี้ได้หรอกหรือยังไงนะ ไม่รู้สิครับ แต่ว่าผมเป็นนักธุรกิจนะ เป็นเพราะแบบนั้นผมจำเป็นจะต้องมีทางเลือกเผื่อไว้ ถ้าหากผมไม่สามารถทำธุรกิจที่นี่ต่อไปได้อีกแล้วก็ อาร์คนิมก็จะมีปัญหาเหมือนกัน หากว่าผมต้องไปจากหอแห่งการค้าทวีปในตอนนี้ ทุกอย่างจะกลายเป็นศูนย์เปล่านะ ฮี่ไอ้หมอนี่ เปลวเพลิงพวยพุ่งอยู่ภายในดวงตาอาร์คต่อคำพูดของซิด แต่ว่าที่ซิดกล่าวนั้นมันมีอะไรผิดไปเหรอ อาร์คก็ทำได้เพียงแค่เม้มริมฝีปากเขาอยากที่จะชกเข้าไปที่หน้าหมอนี่สักหมัดแต่เขาไม่อาจจะพูดได้ว่าคำพูดนั้นมันผิด ระหว่างการบุกโจมตีมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อาชีพพ่อค้าจะต้องทำ รวมไปถึงการจัดสรรการส่งพัสดุด้วย เหตุผลที่อาร์คไม่ได้จ้างวานพ่อค้าคนไหนมาเลยก็เป็นเพราะคิดจะฝากฝังและเชื่อใจงานนี้เอาไว้ให้กับซิด แต่ถ้าหากว่าเขาถอนตัวไปในตอนนี้อาร์คจะไปหาพ่อค้ามาแทนที่จากที่ไหนได้ล่ะ ทำไมมอนี่ไม่คิดจะร่วมมือแต่ดันมาบอกเอาป่านนี้ในตอนที่การบุกโจมตีกำลังจะเริ่มต้นอยู่ล้อมล่อแล้ว ยี่ฉันฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ ความอดทนของอาร์คต่อซิดใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้วแต่ในขณะที่เขากำลังจะเริ่มทำการสั่งสอนบทเรียนให้กับอีกฝ่ายนั่นเอง อาร์ค พอได้หันกลับไปมองใครคนหนึ่งก็ได้โผล่พรวดขึ้นมาบนเนินด้วยความเร็วสูงเป็นอย่างยิ่ง ใบหน้าของอาร์คถึงกับต้องแข็งค้างเมื่อได้เห็นใบหน้าของอีกฝ่ายที่พุ่งเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว อะอาจารย์ ฮะ ฮะนึกว่าจะตายซะละดีนะเนี่ยที่ไม่ได้มาช้าไปนะ ผู้ที่โผล่พรวดมาประหนึ่งนังฝ่ายลมพัดพาก็คืออิสยูลัม อาร์คมองอีกฝ่ายด้วยสีหน้าโง่งมก่อนที่จะถามออกไป อะไรกันครับเนี่ยไม่ใช่ว่าอาจารย์ไปปราสาทฮามองแล้วหรอกเหรอหรือว่าทำไม่สำเร็จนะ กระทั่งว่าภารกิจเปลี่ยนอาชีพมันสั้นมากแต่ว่าอย่างน้อยๆก็ต้องใช้เวลานานนับหนึ่งสัปดาห์ อิสยูลัมเริ่มภารกิจนี้ไปเมื่อสี่วันก่อนที่อาร์คจะออกเดินทางถึงแม้จะใช้จดหมายเคลื่อนย้ายแต่ยังไงก็ต้องใช้เวลามากถึงสองวันกว่าที่จะถึงฮามอง ในเมื่อมีหอคอยเวทมนต์อยู่ระหว่างเซเลบิตและนากาลันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่อิสยูลัมจะต้องไปลำบากลำบนเดินเท้าระหว่างเมือง ตอนนี้สิ่งที่เขาคิดออกก็มีเพียงแค่อย่างเดียวนั่นก็คืออิสยูลัมละทิ้งภารกิจเป็นเพราะว่าล้มเหลวก็เลยมุ่งหน้ามายังซิวาน่า แต่อิสยูลัมกลับหัวเราะและเผยสีหน้าสุดภูมิอกภูมิใจ ล้มเหลวเหรอ <laughs> ฉันนี่นะล้มเหลว ทำเสร็จแล้วต่างหากแล้ว ฮะเสร็จแล้วเหรอนั่นมันภารกิจเปลี่ยนอาชีพไม่ใช่เหรอครับ ก็ใช่ไง เออครับถ้าอย่างนั้นอาจารย์ทำภารกิจเปลี่ยนอาชีพเสร็จภายในเวลาแค่ไม่กี่วันเนี่ยนะ อืมจะพูดว่าไม่กี่วันก็ไม่ถูกนะ มันแค่วันเดียวเวลาในเกมนะพูดให้ถูกก็คือ แค่ <laughs> แปดชั่วโมงเองนะ อิสยูลัมยืดคอเพื่อเป็นการเบ่งอย่างเต็มที่เรียกว่าเป็นไงทุกคนเอ่อเบ่งนะเบ่งเฮ้ยเป็นไงครับเก่งเปล่า <laughs> เอาจริงๆนะมันเป็นภารกิจที่น่าสนใจที่สุดตั้งแต่ที่เคยเล่นเกมมาเลยทีเดียว อิสยูลัมภูมิอกภูมิใจอยู่ไม่น้อยขณะที่อธิบายเนื้อหาของภารกิจให้ฟังแต่แล้วจัสติสแมนกลับเข้ามาใกล้และเอ่ยคำขัด อาร์คนี่ใครกันนะ นายเรียกเขาว่าอาจารย์หรือ เออเพิ่งเจอกันครั้งแรกสินะครับ อาร์คพอคิดที่จะอธิบายอิสยูลัมก็เร่งร้อนกระโดดเข้าตะครุบปากอาร์คเอาไว้ เขามองหน้าจัสติสแมนอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะหันกลับมากระซิบกระซาบเสียงเบา เฮ้ยเจ้าโง่ นี่นายลืมแล้วเหรอ ว่าฉันยังอยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะ เออครับแต่ว่า ไม่ได้การสืบสวนยังไม่สืบยังไม่ได้ปิดคดี ถ้าหากว่ามีคนรู้จักฉันมากขึ้นแล้วจะให้การสืบสวนมันดำเนินต่อไปได้ยังไงล่ะ ไว้คราวหลังฉันค่อยบอกลูกพี่จีวอนเองตอนนี้ขอให้ปล่อยไปก่อนนะ ก็เหมือนดังที่อิสยูลัมว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาอธิบายทุกเรื่องราวที่ผ่านอาร์คเองก็พยักหน้าเห็นด้วย เออ <laughs> คนนี้เป็นอาจารย์สอนเทควันโดจากโรงเรียนเก่าของผมนะครับ ฉันชื่ออิสยูลัมนะ อิสยูลัมถึงกับต้องแนะนำตัวเองอย่างระแวดระวัง ครับผมก็ได้จบตอนไปแล้วนะครับทุกคนชื่อตอนต่อไปมีชื่อตอนว่าแค้นต้องชำระไม่รู้ว่าเป็นแค้นของใครนะครับทุกคนเป็นแค้นของไรเดนแค้นของอาร์คหรือว่าอาจจะเป็นแค้นของเอ่อ อิสยูลัมนะครับทุกคนหรือว่าลีมยองลงนั่นเองเนาะอย่าลืมนะว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันมันเคยโดนมันเคยมีเรื่องกับไอ้จัสติสแมนหรือว่าคุณลุงจีวอนมาก่อนนะครับแต่ก็เป็นสมัยหนุ่มนะสมัยลุงจีวอนยังเป็นหนุ่มนะได้ไปลากตัวไอ้ ไอ้ ลีมยองลงหรือว่า อ่า ใครอ่ะอิสยูลัมเนี่ยมาเป็นหัวหน้าหน่วยสวรรค์นะก่อนที่จะมารุ่งโรจน์นะก็ได้ผ่านมือของอ่าคุณลุงได้ปลุกปั้นมันขึ้นมานะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันใน part ถัดไปครับผมสวัสดีครับ